สวัสดีจ้า FC คลิปนี้เรามาเปิดห้องจานไฟของเวฟ125 กันนะครับ FC คลิปนี้เรามาดูนะครับชิ้นส่วนปริศนาที่เรามักจะทำการถอดออกมาแล้วเวลาประกอบกับชิ้นส่วนต่อเหล่านี้มันจะหลงเหลือแล้วก็มักจะถามกันนะครับว่าชิ้นส่วนตรงนี้มันอยู่ตรงไหนของตัวเครื่องเรามาดูจุดที่เราพลาดกันนะครับ FC ตรงนี้นะเป็นตัวกันโซ่ราวลิ้นหลุดนะครับ ทีนี้เรามาดูกันเมื่อเราคลายน็อตออกเราจะเจอสปริงหนึ่งตัวตรงนี้นะ เมื่อเราเจอสปริงแล้วให้เอาสปริงออกมาก่อนเลยนะนี่พอเราสปริงออกมานะเราก็จะได้บูชออกมาด้วยนะมันก็จะมีหน้าตาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับบูชกับสปริงนะตัวนี้จะเป็นตัวประคอง ตลับลูกปืนไม่ให้มันสไลด์ซ้ายขวาดังนั้นนี่แหละนะ อะไรชิ้นส่วนที่เราประกอบแล้วมันจะหลงเหลือก็คือชิ้นนี้ของตระกูลเวฟ125นะมันจะอยู่ตรงนี้รูนี้เลยนะ FC ทุกท่านเอาละคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้จ้า